โลกยุคใหม่เนี่ย skill สำคัญมาก ผมจะทำ Data Analytics คนยังไม่มีความองค์ความรู้เรื่อง Data Analytics จะขับเคลื่อนยังไง
ครับ
ผมก็เลยไปลงนาม เอ็ม โอ ยู กับ เดป้า เขามี Data Scientist เยอะ
อืม อืม
มาช่วยเอาหลักสูตร Future Skill มา Training ปัญหามีทุกวัน
อ๋อ
ปัญหาหนึ่งที่ผมคิดว่าพยายามลงมาแก้คือเรื่อง mindset บางคนคิดว่านี่เป็นงานฉัน ทำไมงานฉัน ฉันต้องไปทำงานให้คนอื่นด้วย
ครับ
อันนี้ต้องพยายามเปลี่ยน mindset คือถ้าเราช่วยงานทำงานก็จะเป็นกรมสรรพากร มันก็จะได้งานดูแลประชาชนได้ดีขึ้น
ครับ
จริงๆผมคิดถึงคนในตลอด ลูกน้องเราเนี่ย ต้องทำให้เขาเห็นให้ได้ ว่าสิ่งที่เราทำตอนนี้มันไม่ได้เป็นประโยชน์กับกรมอย่างเดียว แต่ตัวเขาด้วย
อืม
ผมยกตัวอย่าง ผมเพิ่งไปตรวจเยี่ยมสสที่รับแบบภาษี
ครับ
คือที่ยื่นแบบเนี่ยที่ผมเล่าให้คุณเคนฟังว่าทุกวันที่เจ็ดทุกวันที่สิบห้าต้องมายื่นแบบ ต้องทำ โอ ที กัน ผมตกใจมากเลย ผมไปไปเยี่ยมเขาให้กำลังใจเขาวันที่วันสุดท้ายของการยื่นแบบทางกระดาษเนี่ย
อืม
ผมไปตอนห้าโมงครึ่งปกติเขาทำ โอ ที กันถึงสองทุ่มสามทุ่ม ผมไปไม่มีคนอยู่เลย
อืม
เพราะว่าคนไปอยู่ไหนหมด เขาบอกอ๋อยื่นแบบอินเทอร์เน็ตหมดแล้วครับ
อืม
ผมว่านี่ไง
อืม
คุณจะมีเวลามากขึ้น คุณจะได้กลับไปอยู่กับครอบครัวมากขึ้น แต่ตอนนี้เราต้องเหนื่อยวางระบบนะ
ครับ
แต่ยังมีเหลือที่ต้องคีย์ข้อมูลที่เขาแบบบางแบบที่ยังคีย์ไม่เสร็จผมบอกเอ๊ะมันติดตรงไหน
ครับ
อ๋อติดที่กฎหมาย กฎหมายยังบอกว่าอากรสแตมป์ยังต้องใช้กระดาษอยู่ บอกถ้างั้นไปดูซิแก้กฎหมาย
อืม
ไปดูซิว่าปลดล็อกเพื่อทำ e-stamp ได้ไงอันนี้ก็คือการทำงานแบบจริงๆจังๆว่าถ้าเป้าผมคือตรงใจผมเนี่ยในเรื่องตรงเป้าตรงกลุ่มตรงใจผมระบุชัดว่าตรงใจผมลูกค้าผมมีสองคน
ครับ ครับ
คนที่หนึ่งทำยังไงให้คนไทยผู้ประกอบการไทยที่เป็นลูกค้าของกรมสรรพากรเขาตรงใจเขามากขึ้น กับลูกค้าอีกคนหนึ่งคือคนในข้างใน
อืม
คือลูกน้องเรา
อืมอืม
นะก็เป็นความท้าทายครับ ผมว่าจริงๆทำได้อ่ะบทเรียนที่ไม่ดีก่อน
ครับ
บทเรียนที่ไม่ดีคือเราเจอบางหน่วย ที่คิดว่าฉันจะทำงานแบบเดิม แล้วก็คิดแต่งานของฉันให้สำเร็จ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำอาจารย์เนี่ยมันต้องใช้พลังเยอะ พอผมถึงบอกไงมันคือการเรื่องทำ mindset ต้องผมเนี่ยต้องบอกว่าใช้เวลาในการประชุมเยอะเพื่อต้องสร้างให้เขาเข้าใจ
ครับ
เพราะว่าถ้าเขาไม่เข้าใจเขาจะเป็นแบบเดิม
อืม
สิ่งที่ผมพยายามทำคือทำให้ mindset มันเปลี่ยนนั้นโปรเจกต์บางโปรเจกต์เนี่ยด้วยความที่เรามีแผนชัด บางโปรเจกต์ที่ไหนติด ผมจะลงเข้าไปช่วยเอง
อืม
ระดับอธิบดีลงไปเองเนี่ยคือเพื่อให้เขารู้ว่าให้ความสำคัญช่วยกันเถอะ
อืม อืมอืม
เพราะว่าผมอยากจะมีทีม Data Analytics ผมไม่สามารถขอโครงสร้างมาทำทีม Data Analytics ผมไม่มีคนที่ผมจะจ้างมาทำ Data Analyst เลย
ครับ
แล้วผมจะไปข้างหน้าได้ยังไง
อืม
สู้กับมันเนี่ย มันก็เปลี่ยนไม่ได้ผมคิดว่าเราต้องเปลี่ยนแล้วก็
ครับ ครับ
แต่ถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ย อนาคต Disruption มันก็จะมาเปลี่ยนเราอยู่ดี
อืม
นั่นทำไมเราไม่เปลี่ยนก่อน
อืม
ทำล่วงหน้าแบบก็เลยแบบว่าต้องขอบคุณคนน้องๆ คนกรมสรรพากรพี่ๆด้วย เพราะว่าหลายคนเนี่ยเขาพร้อมที่จะมาช่วยทำ
ครับ อืม
สิ่งที่ที่ผมพยายามทำคือให้โอกาส
อืม
ให้เขาได้ลองทำแล้วก็ learn fast fail fast คือโดยเฉพาะโปรเจกต์ที่เราสร้างขึ้นมา
ครับ
ถ้าอันไหนมันมันพูฟแล้วมันตันแล้วมันไม่ได้ก็เลิก แต่ผมทำอย่างนี้ เป้าเอาเป็น โอ เค อาร์ ขึ้นมา แทนที่ไปลงขั้นตอนว่า เค พี ไอ
อืม
ลงเป็นรายละเอียด
Detail เลย
เป็นกระบวนการ process ไม่
ใช่
เราเอาเป้าใหญ่ ๆ มีอยู่ไม่กี่อัน เช่น ยื่นแบบอินเทอร์เน็ต เป้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่จริงๆที่ตั้งไว้ สี่ เดือนคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เฉลี่ยทั้งหมด
ครับ ครับ
จาก หกสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยคือให้มันชัดๆออกมา
อืมอืม
โดยบางทีพวกนี้มีความรับผิดชอบในตัวเองมาก
อืม
ไม่จำเป็นต้องไปจี้เป็นต้องทำให้ได้ ประชุมมีกี่อันต้องอะไรเงี้ย ไม่ได้ลงเป็น process เอาเป้าใหญ่ ก็ลองทำกับผู้บริหารก่อน ให้เขาเข้าใจ
อืม
สำเร็จไม่สำเร็จยังไม่รู้นะ <laughs> เรากล้า แล้วมันผิด เราจะได้รู้มันผิด ก็ปรับหาทางปรับใหม่
ครับ
ดีกว่าที่เราไม่เริ่มอะไรเลย
อืม
คืออันเนี้ยคืออย่างที่คุณเคนถามอะ โอ เค อาร์ ผมก็กล้ามาใช้ แต่ผมต้องมาดู culture ให้ปรับ แต่ถ้ามันไม่ work กับผู้บริหารแล้วทำเองก่อน
อืม อืม
ถ้าไม่ทำเองก่อนเราจะไม่เข้าใจปัญหามัน
ครับ
เหมือนทุกอย่าง Design Thinking
ก็ลองไปก่อน
ก็ลองไปก่อน
อืม
แล้วผมอยู่ด้วยทั้งสามวันไม่เคย
อืม
หนีเลย
อืม
ไม่เคยหนีไปนอนพักไม่อยู่ด้วยเขาอยู่ถึงห้าทุ่มเที่ยงคืนก็อยู่กับเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำเป็นตัวอย่าง
ครับ
ผมคิดว่าตรงนี้พอเราทำเป็นตัวอย่าง แล้วนอกจากนั้นเราได้รู้ปัญหา อันไหนเราเฟลเราต้องยอมรับ
อืม
บางโปรเจกต์ผมก็ตัดทิ้ง เพราะผมคิดว่าเออลองทำแล้วมันไม่ work อะก็อันนี้ก็ค่อยๆแก้กันไปคืออันแรกเลยที่ผมว่าจำเป็นที่สุด
ครับ
คือต้องจิตใจดี
อืม
อาจจะแปลกใจที่ผมตอบคำถามนี้นะ
ครับ
เพราะว่าผมคิดว่าถ้าเราเริ่มต้นด้วยจิตใจดี ปรารถนาดีเนี่ย เราจะทำให้เราเนี่ยกล้าที่จะเดินต่อ อุปสรรคมีแน่นอน
อืม
แต่ผมคิดอย่างนี้จริง ผมตั้งใจดี
อืม อืม อืม
ตั้งใจทำให้กรมสรรพากร ตั้งใจทำให้ระบบมันดีขึ้น ผมเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นประการหลักเลย ที่ช่วยทำให้หลายเรื่องมันสำเร็จ
ครับ
อันที่สองเนี่ย ผมคิดว่าผู้นำต้องฟัง กล้าฟัง อันเนี้ยระบบราชการไม่ค่อยเป็น และกล้าแลกเปลี่ยน
อืม
ความคิด
อืม
แต่อันเนี้ยผมก็พยายามเปลี่ยน culture ก็คือต้องทำ
ครับ อืม
และเราต้องทำ ผมว่าผู้นำคือต้องเป็นต้นแบบ ถ้าเราไม่เป็นต้นแบบทำเองเนี่ย เราจะคนอื่นก็จะไม่ทำตาม
ครับ
อันที่สาม ผมว่าผู้นำต้อง เรียนรู้ตลอดเวลา
อืม
ผมเนี่ย ด้วยความอาจจะเป็นส่วนตัวชอบอ่านหนังสือศึกษาต่างๆ
ครับ
พอเรารู้เราจะทำเรื่องอะไรเนี่ย
อืม
เราไม่จำเป็นต้องเก่งทุกอย่าง
ใช่
แต่เราเรียนรู้ได้ พอเราเรียนรู้เราก็จะรู้แล้วก็มาบอกลูกน้องเออเราไปติดต่อคนนี้สิ
ครับ
อย่างนี้สิ ความอดทน
<laughs>
ความอดทนนี่สำคัญมากเลยความอึด
ความอึดความอึด
อันเนี้ยเป็น คือผมว่าทำงานใหญ่อะ ทุกอย่างมัน มันต้องอาศัยความเหนื่อยอดทนความเหนื่อย เอ่อมันต้องอดทนกับมัน
ครับ
เอ่อผมคิดว่า ท้อธรรมชาติมนุษย์มีบ้าง แต่เราต้องอดทนกับมัน ถ้าแบบเราผมถึงบอกเริ่มต้นอันแรก ต้องจิตใจดีก่อน
อืม
ถ้าเราคิดว่าเออเราหวังดีให้องค์กร แล้วสุดท้ายมันจะกลับมาที่ข้อหนึ่ง
อืม
เรายังอยากให้องค์กรเราดีไหมล่ะ